อืมใช่ หลอด แอล อี ดี นะครับ วิธีแกะนะครับ เราจะสังเกตนะครับ จะมีสามรูนะครับเนี่ย แต่ว่ามันไม่มีน็อตนะครับ จะไม่มีน็อต อันนี้ก็ใกล้เคียง ก็สวยอยู่แต่ไม่ ได้ประมาณนี้แหละอืมเราแกะออกมานะครับเนี่ยจะเห็นประมาณนี้นะครับดูสังเกตนะครับจะมีน็อตอยู่น็อตยึดนะครับ อ่า เห็นไหมครับ น็อตแต่ละจุดจะอยู่ตรงไหนนะครับทีนี้เราจะมาบอกว่า เราจะงัดยังไงครับ ผมก็ใช้วิธีงัดนี่นะครับ เราจะดูนะครับเนี่ย ตัวนี้มันจุดกลางนะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยกลางเท่าไหร่นะครับเห็นไหม รูรูที่อยู่ตรงข้ามกันนี่จะไม่กลางเท่าไหร่นะครับ อ่ะ แล้วเนี่ย ถัดออกมาเนี่ย ข้างซ้ายนะครับถ้าเราดูอย่างนี้ก็ก็คือข้างข้างข้างขวาของ หนังสือหันหน้าตัวหนังสือที่เราหันหน้าเข้านะครับ แล้วเนี่ยตัวนี้มันจะไม่มีน็อตนะครับจะไม่มีน็อตยึดเนี่ยมันห่างกัน ในน็อตหัวแฉกห่างกันแต่ไม่รู้ว่าทุกตัวหรือเปล่านะครับ <laughs> หรือว่าเฉพาะยี่ห้อนี้ผมก็ไม่ทราบเท่าไหร่นะครับ ก็ลองดูนะครับเนี่ยจะจะไม่มีน็อตนะครับเราแหย่เข้ามานี่มันก็ พวกนี้มันจะโดนน็อตเห็นไหมครับเนี่ยจะโดนมันก็เนี่ยจะไม่ค่อยเออตัวนี้จะไม่โดนเนาะ แต่ว่าตัวนี้จะจะตรงน็อตพอดีเห็นไหมครับเราแทงไม่ถูกก็จะทำให้ แผงนี้เสียหายเนาะอืมนี่นะครับ เนี่ยรูเนี่ย เอารูตรงข้ามกันเลยแล้วกันอ่ามีรูเดียว นอกนั้นนอกนั้นอ่าสองสองตัวนี้ได้ไหม อ่าตัวนี้ก็เดี๋ยวมันมันมีอะไรแผงอะไรอยู่ นะ จะมีคาปลาอยู่นะครับเห็นไหม นี่ ตัวนี้จะโดนโดนอันนี้นะครับเผื่อมันโดน แผงของมัน แผงวงจรตัวนี้จะเป็นแผงวงจรหม้อแปลงมันนะครับหม้อแปลงจะอยู่ตรงนั้น ตัวนี้จะไม่มีหม้อแปลงเนี่ยตัวนี้ ไม่รู้เป็นทุกยี่ห้อหรือเปล่าผมก็ยังไม่เคยเคยแกะทุกตัวนะครับ ก็ลองดูนะครับเนี่ยตัวนี้มันจะไม่มีอะไร เดี๋ยวผมแกะ วิธีงัดนะครับก็มันจะอยู่อย่างนี้เนาะ เออ เนี่ยเราเสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปก็จะอยู่ท่านี้เนาะนี่ครับ แล้วก็กดลงมาครับเนี่ยแล้วก็เสียบให้มันทะลุ มันจะทะลุออกมาตรงจุดนี้พอดีนี่นะครับ ปึ๊บอ่า มันจะไม่โดนแผงนะครับเนี่ย พอเสียบเข้าไปได้แล้วเราก็อ่า ก็หาไอหรือว่าถ้ามีเล็บก็ ดันนะครับหรือว่าเอาไขควงแบนอีกตัวหนึ่ง มาดันช่วยนะครับ งัดช่วยกันค่อยๆไล่ทีไม่ต้องรีบดึงออกทีเดียวไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะออกมาเห็นไหมครับเนี่ยมันจะถ้าถ้าเรากดอย่างนี้มันจะ ไปริมสุดพอดีนะครับเห็นไหม ออกริมสุดพอดีเห็นไหมครับ จะไม่โดนนะครับ อ่าจะไม่โดนแผง อ่าเห็นไหมจะไม่จะไม่มีอะไรเลยนะครับเนี่ยเป็นรูโบเลย จะโอเคเนี่ยเห็นไหมจะไม่จะสวยจะไม่โดนอะไรมัน ก็ไล่แกะออกไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆแกะไป แกะข้างนอกข้างในก็ว่าไปจับเอานะครับ ก็มาอันนี้ก็เป็น มาบอกวิธีการแกะเฉยๆนะครับวิธีซ่อมก็ดูคลิปสองแล้วกันนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้กดแชร์กดไลค์ subscribe ให้ด้วยนะครับ